พิธีสวดพานยักษ์ให้เงินคนไปทำแท้งหนึ่งคน ปัญหาก็คือปวดตามกระดูกไหล่เอวขาเป็นผื่นตามท้องแขนมาสิบกว่าปีตอนนี้เบาบางลงเล็กน้อย มีลงหน้าหน้าท้องด้วยใช่ไหม
อ่าอ่าพระท่านเจิมให้ค่ะ
เจิมให้อ่ะค่ะ
อ๋อเจิมธรรมดาแล้วลงหน้าเมตตาด้วย
ตาใช่ไหมคะก็คือเป็นแผ่นทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้เหมือนค่ะอันเดียว
อาจจะนี้ย้อนกลับมาถึงปัญหาคือปวดกระดูกไหล่ปวดเอวปวดขาคันตามท้องแขนเป็นเพราะอะไรท่านเทวดา
เป็นเพราะเด็กนะท่านเอ๋ยอาการเด็กเลยนั่นแหละหนาก่อนเด็กตายนั่นแหละค่ะร่างกายหนาก็เละเจ็บปวดเช่นนั้นแหละ
เด็กก็มี อาการ เรียกว่า เจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัว กระดูกกระเดี่ยวแตกหมด แข้งขาเอวขาด ผิวหนังถูกขูดถูกอะไรต่างๆก็เลยส่งผลให้ คนที่เกี่ยวข้องต้องเป็นอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเป็นเหตุผลนั่นเลยนะเป็นอย่างนี้นั่นแหละค่ะกรรมนั่นหนาส่งผลแล้วสิเอ๋ย
สิบกว่าปีมาแล้วใช่ไหมหาทางไปแก้ไขบ้างหรือเปล่า
ก็ อ่าหาทางแก้ไขไม่รู้ค่ะว่าว่ามี
มันจะมีผล
ค่ะว่ามันจะมี
ไม่รู้ไปเกี่ยวกับเด็กหรือเปล่า
ค่ะเพิ่งจะรู้ที่นี่อะค่ะ
อ่าตอนนี้ก็เลยมา หาว่าหาข้อมูลว่าเกี่ยวกับเด็กแน่นอนก็จะแก้ให้เปล่า
ยอม
อ่าแก้เลยค่ะ
ชดใช้ใช่ไหมคะ ค่ะ
แก้ให้เลยอ่าท่านเทวดาเขาจะมาแก้ให้แล้ว ใช้เวลากี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าหนอ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลย
หนึ่งคนสิบห้าวันนั่นแหละเอ่ย
ห้าสิบห้าวันโอเคเปล่า
โอเคค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่
เอ่ออืมรับศีลไปแล้วค่ะรับศีลไปเมื่อวานแล้วค่ะ
บวชรับศีลยังคะ รับศีลแล้วเริ่มบวชค่ะเริ่มวันนี้นะคะแม่เริ่มนะวันนี้นับหนึ่ง
เอามา
เริ่มไปกี่วันแล้ว
เมื่อวานค่ะหนึ่งวัน
เมื่อวานค่ะ
อ่า เอามาทดแทนกันได้ไหมท่านเทวดา
ไม่ได้หรอกท่านเอ๋ย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เลยนั่นแหละนะพรุ่งนี้เริ่มใหม่นั่นแหละครับ
เอาเอางี้เอาที่มันชัวร์ๆดีกว่าเราเพิ่งตกลงกัน ก็ถือว่าเราจะเริ่มจ่ายเขาเลยตามนี้อ้าวถ้าอย่างนั้นก็
ชื่อยังไม่ได้
ชื่ออะไรกินอะไรเอาอะไรปล่อยสัตว์อะไรอ่า
หนูเป็นหญิงค่ะหลวงตา
ผู้หญิงค่ะ
หญิงชาย
ผู้หญิงค่ะหลวงพ่อ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนิดาค่ะ
นิดาค่ะ
กินอะไรจ๊ะ
กินค่ะ
บอกไปเลย
กินข้าวกับผัดผักบุ้ง
ข้าวกับผัดผักบุ้ง
เอาว่าไปอีก
ผัดกะเพราแต่ไม่ใส่พริกนะหลวงตา
กะเพราไม่ใส่พริก
เออเออเออว่าไปว่าไป
ก็กินมาม่าด้วย
มาม่า
ค่ะ แล้วก็กินผักเนี่ยค่ะหลวงตา ผักบุ้งอ่ะหลวงตาอยากกินข้าวผัดบุ้ง
กุ้งทอด อ๋อข้าวผัดกุ้งค่ะ
อ่าอ่าอ่าน้ำขนมน้ำ
ขนมน้ำ
เซเว่น
ได้ค่ะ
อ่าจบจะได้ง่ายๆ
ขนมน้ำเซเว่น เสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าอะไรดี
ใส่เสื้อผ้าเหรอคะ
ใช่
เอาค่ะหลวงตาหลวงตาเอายารักษาโรคด้วยนะ
ยารักษาโรคค่ะ
ยารักษาโรคหนึ่งชุด
ค่ะ เอาเสื้อผ้าค่ะ
เสื้ออะไรดี
เอาชุดพยาบาลค่ะ
ชุดพยาบาลค่ะ
เป็นนางพยาบาลหนึ่งชุดมีรองเท้าด้วยมีหมวกด้วย
ค่ะ
ตามนี้ ปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะ
เอาอะไร
ปล่อยกบสามตัวกับปล่อยปลาไหลสิบตัวค่ะ
ปลาไหลสิบกบสามค่ะ
โอเค สังฆทานหนึ่งชุดตามนี้
ค่ะ
เริ่มแล้วก็เดี๋ยวไปทำต่อเลย
ค่ะ
ไปได้
ค่ะ
บ๊ายบาย
อื่นไม่มีค่ะแม่มีเรื่องเด็กอย่างเดียวสิบห้าวันพรุ่งนี้นับใหม่นะคะ
ค่ะ
อ้าวท่านไปได้แล้ว
ขอบคุณค่ะแม่
เออ
ค่ะ
ให้เทวดามาหน่อยสิ
เรียบร้อย
ค่ะ
คุณดาวดึง
ค่ะหลวงตาค่ะ
บ๊ายบาย
คนต่อไปแม่ใช่ไหมคะอ่ะค่ะมาเลยค่ะค่ะเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวนั่งยังไม่จบ ท่านเทวดามีพันยักษ์มีลงหน้าหน้าทองมี ลงหน้าเมตตายังเกี่ยวข้องอยู่หรือเปล่า
กินน้ำมนต์เถิดท่านเอ๋ย เดี๋ยวก็รู้เลยนั่นแหละนะหากไม่มีอาการอะไรค่ะคงไม่มีแหละนะดูกันเอ๋ย
ไม่มีก็แยกย้ายกันไปได้
ดื่มให้เยอะที่สุดเลยนะแม่ที่ดื่มได้ เป็นไงบ้างคะ ไม่มีไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีอะไรปกติท่านเทวดา ถือว่าไม่มีวิญญาณใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้ามีเลยนั่นแหละนะคงไม่พ้นน้ำมนต์หรอกค่ะถ้าไม่มีอาการหนาก็แปลว่าไม่มีอะไรแล
อ่าไปได้แค่นี้ก็พอแล้วไป
ไม่ได้ค่ะไม่มีอะไรค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
รายต่อไปมา
วันนั้นให้เอาน้ำมนต์ไปกินเลย
ค่ะ